โยสวัสดีครับ พบกับผมช่องคิมสายบันเทิงอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อย่างที่เห็น มาพามาบันเทิง ขนมจีนนี่ครับ ดูเครื่องซะก่อนนะฮะ ขนมจีนเราไม่ธรรมดาอยู่แล้ว นี่นะครับ มีกุ้ง มีน่องไก่ติดสะโพกนี่นะฮะ แล้วก็มีตีนไก่อ่ะเดี๋ยวจะเพลงให้ดู ช้าๆนะครับ น้ำลายย้อยเลยอ่ะกลืนน้ำลายเลย นี่นะไม่ทราบว่าพี่ๆเพื่อนๆ เคยกินกันหรือเปล่าขนมจีนแบบนี้ <laughs> บังเอิญผมไปกินร้าน ข้างทางมาแล้วเขาให้นิดเดียว ผมก็เลยมาจัดซะเองเลยเนี่ย แบบเน้นๆเครื่องเต็มๆนี่ก็สตอ ผักแก้มก็ไม่มีอะไรเยอะมีแค่นี้ผมไม่ชอบกินผักแล้วจริงๆแต่ก็เอามากินให้เพื่อนๆดูกันนะครับสตอมีถั่วนะครับ มาไม่พูดมากแล้วหิวหิวหิว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทานอะไรกันหรือยังครับ มาพร้อมกันเลย โอ้โหเอาอะไรก่อนดี นี่นะครับกุ้ง อันนี้ขนมจีนประมาณ2 กิโลนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูกุ้งก่อนนะ กุ้ง เอาก่อนเลยนะ อันนี้เป็นพริกแกงใต้ครับ จะกินเครื่องมันหรือจะกินขนมจีนนะ มาเดี๋ยวผมให้ดู พี่ๆน้องๆอาจจะถามว่าเฮ้ยไหนขนมจีนของมันวะ มีแต่ไก่กับกุ้งนี่นะขนมจีน <laughs> ขนมจีนอยู่นี่ เนี่ย มา ดูสิ อยากกินขนมจีน2 กิโล กินใส่ถาดเลยนะฮะ จะเผ็ดไม่เผ็ด มา ทำใหญ่ๆ หายาก สุดยอดเลยเพื่อนๆมากุ้งตัวหนึ่ง มาครับ เพื่อนๆทำอะไรกันอยู่หิวข้าวกันไหมมากินด้วยกัน นี่ไก่ผม อย่างนี้เลยจุดสะโพก เห็นไหมอุ้ย ไก่จะบิน เนี่ยเดี๋ยวลงเป็นอย่างนี้ ขนมจีน ไก่เปื่อยมากเลยครับ แตงกวา เพื่อนๆกินขนมจีนกัน น้ำยาอะไรบ้าง เม้นบอกกันมาได้เลยครับ เผื่อผมจะได้ทำกินบ้างตอนแรกผมว่าจะทำเป็นน้ำยากะทิใต้ แต่พอดีเล่นฟิตเนสมาอยากกินไก่ด้วยโปรตีนด้วยก็เลยจัดอย่างนี้เลยครับ มาไก่ นี่เลย น่องไก่เปื่อยๆเลย อันนี้จะเป็นน้ำยาไก่ของภาคใต้นะ ถ้าถามว่าเผ็ดไหมนะครับบอกเลย เผ็ดครับ เทปนี้อาจจะ เลอะเทอะหน่อยนะฮะ ขนมจีนเลอะอยู่แล้ว ถั่ว กินให้โลกจำ กินแบบนี้น่าจะหาเมียยากแล้วครับเนี่ย หรือไม่ก็ชวนเมียมากินด้วยเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะแกล้มกับสตอ เนี่ยสตอ สตอ คนใต้ของคู่กันอยู่แล้วก็สตอ นี่นะครับ อื้อหือ รู้เรื่อง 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 ขนมจีน 2 กิโลจะหมดไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยววางไว้ก่อน มา มา ทางตรงไม่ต้องทางอ้อม งับ ขอกุ้งหน่อย อื้อหือ ก็เลยสตอ อร่อยครับ กินกับสตอ โอ้ย เผ็ดได้เรื่องเลยครับ เดี๋ยว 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 เออ โอ้ย อีกคำหนึ่ง อ่ะ สตอวางบน กุ้งต่อ เลอะแน่นอน เหงื่อโชกตัวเลยครับเนี่ย โอ้ มีตีนไก่ด้วย อ่ะ กินตีนป่ะ กินตีนป่ะ <laughs> เปื่อยดีนะครับเนี่ย เปื่อยดี เพื่อนๆกินขนมจีนน้ำยาอะไรกัน ชอบน้ำยาอะไร ใส่อะไรแบบพิเศษแปลกใหม่ก็แนะนำกันมาได้เลยนะ นี่นะ ปกติผมก็จะกินเยอะๆแบบนี้ก็เหมือนอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งนะครับ เหมือนตอนคลิปมาม่า ใช่ สตอ พี่ๆเพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังฮะถ้าเกิด หิวก็ เย็นนี้ไปจัดเลยแล้วกันขนมจีน จัดเลยแต่ อย่าไปใช้เมียทำนะพวกภรรเมียเดี๋ยวมันจะดาว <laughs> พวกภรรเมียส่วนมากมันจะใช้มันไม่ได้มันจะใช้เรากลับมาทำเอง มันก็บอกมึงอยากกินมึงก็ทำแดกเอง อันนี้นะฮะ พวกเราก็เลยต้องโดน เขาเรียกว่ายังไงอะ โดนรังแกอยู่เรื่อยไป ธรรมดานะครับ <coughs> โอเค อันนี้ผมจะไม่เน้นขนมจีนนะแต่ผมไม่อยากกินขนมจีนแต่ไม่อยากจะ ยังไง เอาจริง ผมอยากกิน เครื่องมันไก่หรือกุ้งอะไรอย่างเนี้ย มา ต่อ ลองไก่ดีกว่า อยู่ได้ สมใจอยาก อันนี้ก็ เหมือนเดิมครับไม่ได้นำน้องๆให้ทำตามแล้วกัน นะครับ กินเยอะไปจุกแน่นอนนะอันนี้ผมก็หัดกินมาด้วยหัดกินมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยยัดไปโอ้โหเปื่อยมากเลย เหงื่อ ดูจากเหงื่อนะครับตอนนี้ เผ็ดร้อนมาก ไก่อร่อยมากจริง เดี๋ยวงั้นดีกว่า ผมอยากทราบเหมือนกันว่ามีผู้หญิงคนไหน กินเยอะกินจุบ้างหรือเปล่าเดี๋ยว ใครกินเยอะกินจุถ้าเกิดกินดูเทปนี้อยู่ ถ้ากินบล็อกมาหานะเดี๋ยววันหลังเรา ทำอะไรแข่งกินกัน อยากหา คู่แข่งแต่ต้องเป็นผู้หญิงนะ ร้อนแรง เอาจริงแล้ว โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องใส่มาแล้ว เอาจริงเลยครับ เอาจริงเอาจริง ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ เพราะมันเลยคำว่าอ้วนไปแล้ว <laughs> อ่ะตีนไก่ตีนไก่ มาครับกุ้ง กุ้ง ผมว่าถ้าผมกินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ผมคงจะได้ ไม่ได้ลงแข่งละ สงสัยคงจะได้ต้องไปถามวัดค่าไตก่อนแน่นอน <laughs> กุ้งเนื้อหวานมากครับ เนื้อหวานมาก เดี๋ยว มันสตอเนี่ย นี่แหละครับเขาเรียกว่าความเพราะความโมโหหิวอีกแล้วเห็นไหม นี่แหละโมโหหิว ก็ไม่เป็นไรเราไม่ใช่นักกินครับ เราไม่ใช่นักกิน ต่อ ตีนไก่ อุ้ย ไก่วิ่งอะ <laughs> ไก่ยังไม่ตายวิ่งอยู่แล้ว ไก่วิ่ง ตีนไก่เอาไปย่างก็ อร่อยเหมือนกันนะเป็นแนวกับแกล้มนะครับ กุ้งย่างกุ้งได้หลายเมนูอยู่แล้วดูรู้กันอยู่ เนี่ยนะ โอ้ยแต่เผ็ดมากตอนนี้ทั้งเผ็ดทั้ง แน่นนะโอ้โหขนมจีน2 กิโล ไม่น่าเชื่อนะครับนี่ว่าผมจะกินนี่ยังเหลือเนี่ย แต่จริงๆมันจะหนักกับพวกเครื่อง หนักเครื่องมากเพราะว่าจริงๆขนมจีนเป็นแค่ส่วนประกอบแต่ผมจริงๆอยากกินจริงๆคืออยากกินกุ้งกับตีนไก่ แล้วก็น่องไก่แค่นั้นเองนั่นนะฮะ ที่ผมกินอยู่ ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่บ้านทำกินกัน ผมว่าน่าจะกินได้ครับ ห้าหกคนเลยนะ โอ้ ผมว่าตอนนี้นะครับ อิ่มไปอีกแน่เลยนอนแน่นอน ครั้งนี้ 2 วันแน่นอนเลย <laughs> แล้วใครอย่ามาชวนผมกินขนมจีนแล้วนะ ผมไม่กินแล้ว <laughs> โอ้โห เข็ดหลาบแน่นอนครับเนี่ย มา แต่หมดแล้ว กุ้งตัวหนึ่ง อยากให้พี่ๆเพื่อนๆไปทำกินกันนะครับ แต่แนะนำว่าให้กินกันสี่ห้าคนแล้วกัน แค่เนื้อไก่สามชิ้นก็ประมาณกิโลกว่า กุ้งอีก ตีนไก่อีก โอ้โห โอเคครับ อันนี้ผมยกธงขาว ไม่หมดจริงๆครับ ไม่เฟกเลย มันไปต่อไม่ได้จริงเพราะว่ารู้สึกอิ่มมากครับ เหลือแต่ติดสะโพกอยู่กับตีนสามตีน จริงฮะ ไม่เฟก มันไปต่อไม่ได้ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นนักกินนะครับ ไม่ได้เป็นนักกิน แต่ก็อยากให้พี่น้องได้ดูได้รับชมได้กินกันก็ไปทำกินกันครับผม ขนมจีนน้ำยาแกงไก่ เผื่อใครหิวเหมือนผมนะครับ อันนี้ผมขอยกธงจริงวันนี้ บอกได้คำเดียวว่า อิ่มมากๆครับผม โอ้โห เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้แล้วตอนนี้เนี่ย ก็ลองไปทำกินกันดูนะครับ แต่ไม่แนะนำให้น้องๆเพื่อนๆกินเยอะเหมือนผมอย่างนี้นะครับ อันนี้ของผม ผมคิดว่าผมไม่ได้แข่งกิน แต่ผมแค่อยากกินเครื่องมันนะครับ ก็เลยถ่ายทอดผ่านความรู้สึกทางช่อง YouTube แล้วกันนะครับผม ยังไงก็เทปต่อไปอยากให้ผมทำเกี่ยวกับสิ่งไหน หรือว่ามีอะไรแนะนำติชมการตัดต่อ หรืออยากให้ทำคอนเทนต์แนวประมาณไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามช่อง กด Subscribe กดถูกใจให้ช่องคิมสายบันเทิงด้วยแล้วกันครับผม วันนี้จากไปก่อน สวัสดีครับ